สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะเป็นวันที่ สามสิบ เมษายนนะคะ เป็นวันที่สิ้นสุดแคมเปญเมษามาหาเรานั่นเองค่ะ
ครับผม
แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาประกาศรายชื่อผู้โชคดีกันใช่ไหมคะผู้จัดการ
ถูกต้องครับรางวัลวันนี้เราก็เตรียมไว้มากกว่าแคมเปญครั้งที่แล้ว
ค่ะ
เอ่อรางวัลเรามีอะไรบ้างก็จะประกอบด้วยพัดลม
ค่ะ
พัดลมเนี่ยสิบหกนิ้วสองรางวัลนะครับแล้วก็มีจักรยานนะครับจักรยานหนึ่งรางวัลรอบที่แล้วมีคนลูกค้าเรียกร้องมา
ค่ะ อ๋อ
ใช่ไหมเราก็เลยต้องจัดให้นะครับมีจักรยานหนึ่งคันแล้วนอกจากนั้นมีอะไรอีก
ใช่ค่ะ มีทองคำค่ะ
ครับผมเออทองคำเรานำเสนอหน่อยมันเป็นทองคำอะไรครับน้องขวัญ
เสียค่ะใช่ไหม
ใช่เป็นปีเสีย
มีเสีย ค่ะ
ปีเสียนี่ช่วยในเรื่องของอะไรนะ
จากสิ่งชั่วร้ายค่ะ แล้วก็เรียกทรัพย์สินเงินทอง
ครับผมเดินทางปลอดภัยนะครับลูกค้าเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ
นี่ค่ะ
นี่ลองไปให้ดูใกล้ๆนี่น้องขวัญ
นี่ค่ะ
โอเค เราก็เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย
เริ่มเริ่มจากเริ่มรางวัลแรกก็คือพัดลมนะคะ งั้นหนูขออนุญาตจับเลยนะคะ
ได้เลยครับวันนี้เรามาจัดกันในห้องฝ่ายขายนะครับก็จะมีบรรยากาศของห้องลูกค้าเราจะอยู่ด้านในแล้วก็มีบรรยากาศโชว์รูมรถใหม่นะครับ
ใช่
สำหรับกิจกรรมเมษาเราก็จัดให้กับลูกค้าทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นรถขนาดเล็กขนาดกลางและก็รถขนาดใหญ่นะครับลูกค้าที่เข้ามาทำการนัดหมายได้ทุกคันนะครับ
ค่ะ และรายชื่อผู้โชคดีของเรานะคะ ที่ได้พัดลมตัวแรกไปนะคะ ก็คือคุณเพ็ญศรีนะคะ ชุมภูชิตนะคะ หมายเลขทะเบียนผอพึ่งรอลิงห้าสองห้าหกชลบุรีค่ะ
ครับผม
นี่ค่ะยินดีด้วยนะคะ
อ่ายินดีด้วยนะครับรางวัลพัดลมเราออกไปแล้วหนึ่งรางวัล
ใช่ออกมาแล้วหนึ่งรางวัลค่ะ ต่อไปก็พัดลมตัวสุดท้าย
นะครับ อ่ามาลุ้นกันนะครับ
ค่ะแล้วรางวัลที่สองนะคะ พัดลมนะคะก็คือคุณศรีมาลาฝาตะขบนะคะ ลูกค้าหมายเลขทะเบียนกไก่ลอลิงสองสองหนึ่งสี่สระบุรีค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ
นี่นะคะยินดีด้วยนะคะ
เดี๋ยวเขย่าหน่อย ในของรางวัลเบอร์ผู้โชคดีเราเยอะมากนะครับในรอบนี้นะครับมีผู้ให้ความสนใจกับในกิจกรรมของศูนย์จึงกงเฮงอีซูซุแก่งคอยของเราแล้วก็มีลูกค้าเข้ามาร่วมกิจกรรมค่อนข้างเยอะนะครับต่อไปเป็นรางวัลจักรยานนะครับเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
หลังจากพัดลมหมดไปแล้วสองรางวัลนะครับสิบหกนิ้วเราไปแล้วนะครับต่อไปเป็นรางวัลจักรยาน
ใช่ค่ะ
อุตส่าห์มีลูกค้าขอมานะครับในรอบที่แล้วแคมเปญปีนี้เดี๋ยวรอบนี้เราจัดให้นะครับสำหรับลูกค้าผู้โชคดีน้องขวัญเขย่าหน่อย
<laughs> ค่ะ จับเลยนะคะ
ผู้ที่ได้รับรางวัลจักรยานใส่สาวทันทันทัน
ค่ะคุณจันวลัยอัศวประผลนะคะลูกค้าหมายเลขทะเบียนบใบไม้วอแหวนสี่แปดเจ็ดศูนย์สระบุรีค่ะ
ครับ
นะคะยินดีด้วยค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ
แล้วต่อไปค่ะรางวัลทองอ่ะ
เป็นรางวัลรถยนต์ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่เป็นรางวัลทองนะครับ
อ่ะเอาไม่ใช่ค่ะทอง ทองเนี่ยค่ะปีเสีย
ปีเสียทองคำ
ปีเสียทองคำใช่
ครับ อะไรนะครับช่วยเรื่องอะไรนะปีเสีย
ช่วยแล้วขจัดสิ่งชั่วร้ายค่ะแล้วก็เรียกทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมาเลย
อ่า ครับผม นะครับเส้นนี้ก่อนนะครับเส้นสีทองนี้ก่อนนะครับ
ค่ะเชิญเสียกันเลยค่ะ
อ่าน้องขวัญแกะ
เออ อะไร
อ่านไม่ออกครับ
รายชื่ออ่านยากมาก
เอาไปเอาไปตรงหน้ากล้องนะครับถ้าอ่านไม่ออกอ่านทะเบียนเลยครับ ตอนนี้คือเรา
นี่นะคะ นี่นะ เอ่อขอขออนุญาตอ่านทะเบียนนะคะลูกค้าหมายเลขทะเบียนหกห้าเก้าแปด หกห้าเก้าแปดห้าสามกรุงเทพมหานครนะคะยินดีด้วยนะคะ
ยินดีด้วยครับ
ลูกค้ารถใหญ่
เนื่องจากว่าในบัตรชิงโชคเราเนี่ยจะให้ลูกค้านะครับเป็นคนเขียนแล้วก็หย่อนใส่กล่องนะครับบางลายมืออาจจะอ่านยากนิดหนึ่งนะครับก็ขอประทานอภัย
ค่ะใช่ ค่ะ และรางวัลสุดท้ายของผู้จัดการเสียเส้นสี นี่เลย
จากร้านทองเฟื่องฟ้านะครับไม่มีค่าสปอนเซอร์นะครับ
ค่ะ อ่าค่ะผู้โชคดีของเรานะคะได้แก่ คุณวรากรนะคะลูกค้าหมายเลขทะเบียนจอช้างต่อเต่าเจ็ดแปดเก้าสามกรุงเทพมหานครนะคะ นี่นะคะ ยินดีด้วยค่ะ
ยินดีด้วยนะครับทั้งหมดก็เป็นเรื่องของกิจกรรมในเดือนเมษายนของเรานะครับก็คือกิจกรรมแคมเปญเมษามาหาเรานะครับเราได้มีการจัดแคมเปญให้กับลูกค้าทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นกลุ่มรถเล็กรถกลางรถใหญ่นะครับไม่ว่าลูกค้าจะเอารถเข้ามาซ่อมมาเช็คมาตรวจสอบหรือว่าเดินทางไกลมาเราก็มีสิทธิ์ร่วมลุ้นรางวัลได้นะครับแล้วก็ในอยากให้ติดตามทางเพจของเราอยู่เพจของเราตามช่องทางนี้นะครับเพจเรานะครับลูกค้าติดตามทางเพจแล้วก็เฝ้าดูได้ว่าจะมีแคมเปญอะไรต่อในเดือนต่อๆมานะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะศูนย์เราก็มีการจัดแคมเปญและโปรโมชั่นเรื่อยๆเลยนะคะ
แล้วศูนย์เราก็จะมีในส่วนของศูนย์บริการนะครับแล้วก็ฝ่ายขายอย่างวันนี้เรามาจัดกิจกรรมกันในฝ่ายขายนะครับก็จะมี่โชว์รูมรถนะครับแล้วเราก็จะมีศูนย์ทำสีนะครับไม่ว่าลูกค้าจะมีการติดต่อเคลมประกันทำสีของเราก็จะมีครบวงจรนะครับที่อยู่ศูนย์อีซูซุแก่งคอยของเราอยู่ตรงไหนครับน้องขวัญ
ใช ใช่ค่ะ ตรงข้ามปั๊มปตทเลยค่ะเลียบถนนมิตรภาพนะคะขาเข้ากรุงเทพค่ะ
บริษัท จึงกงเฮงอีซูซุ จำกัด สาขาแก่งคอย มีทั้งศูนย์บริการ ศูนย์ซ่อมสี ตัวถัง และฝ่ายขาย เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ
ยังไงดีครับเราก็
เรา
ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสำหรับในกิจกรรมแคมเปญในวันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะ
ครับผ ม